เสร็จปุ๊บก็ซื้อ Super Four มาใช้ ปึ๊บปึ๊บไปเปลี่ยนรุ่น ตอนนั้นเนี่ยคือเริ่มทำงานช่องห้าแล้วด้วยอ่าก็ที่บอกว่าพอเล่นละครเสร็จปุ๊บมีเงินก็ทำงานช่องห้าใช่ไหม
อ่าครับ
ก็เปลี่ยนรุ่นเป็นอ่า Big One Big One คือ ซี บี พัน เหมือน Super Four เหมือน Super Four แต่เป็นแต่เป็นเครื่องพันซีซีนึกออกไหม
อ๋อ อ่า ลักษณะคล้ายกันแต่เป็นเครื่องพัน ครับ
ทุกนั้นจะมีมีพันซีซีแล้วก็เป็นพันสาม แต่เราเลือกจะมีเราเราเลือกซื้อแค่พันซีซีก็คือ Big One ซี บี พัน
บิ๊กวันอ๋อ
ใช้ ซี บี พันไปสักพักหนึ่งไปขี่ออกทริปเหนือ รถคาบู
อ่า
เสร็จปุ๊บไปขี่กับ Blackbird
แบ็คเบิร์ด
Blackbird Blackbird คือ Honda คันแรกที่สร้างสถิติเร็วที่สุดในโลก เราเราไปขี่ออกทริปกับเขาสองคันกับพี่ยู
ครับ
พี่ยูเมื่อก่อนทำพี่ Falcon Bike เสร็จปุ๊บโหพี่ รถผมกินน้ำมันมากเลยโคตรกินเลยเลยออกมาแล้วแกคือเข้าไปขี่ทริปเหนือมันอากาศมันเย็นเนาะ
ครับ
แล้วแกแบบโอ้โหก้มปุ๊บหนีบปั๊บอยู่ใต้ชิวลมข้างหัวเรานั่งปากสั่น
ลมอัดตัวอีกนักเก็ต
เออ ลมอัดตัวเออหนาวหนาวอ่ะแล้วก็ Blackbird มันยืนพื้นเนี่ยร้อยแปดสิบสองร้อยสบายสบายถามว่ารถ Big One หรือตัวพันไปขี่ได้ไหมได้แต่ลมปะทะตัวเรา
ลมปะทะจะเหนื่อยครับ
กลับมาปุ๊บ ขายเลย
ผมผมเข้าใจ feel พี่นัทเลยผมขับ เอ็ม ที ศูนย์เก้าคันแรกไปเชียงคานแล้วกลับมาขายเลย
เออขายเลย ขายเลยเสร็จปุ๊บก็กลับมาเป็น Blackbird
อืมอ้าว
เอออ่ากลับมา Blackbird คือคือเป็นรถที่ เรียกว่าตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง ก็ Blackbird เสร็จปุ๊บ อ่ะโตขึ้นเฮ้ย ตอนนั้นก็เริ่มมีเงินเก็บเนาะก็เปลี่ยนจาก Blackbird เป็น ซี บี อาร์ พัน
ซี บี อาร์ พัน
อ่าปีศูนย์สี่ทอกตูด อ่ายุคนั้นเนี่ยประมาณปีสองพันเก้าละสองพันเก้าละสองพันเก้า สองพันสิบตอนนั้นก็มี
ใช่เขาเรียกโฉมนกแก้วไม่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่โฉมนกแก้วเนี่ยคือปีสองพันแปด
อ่า
อ่าคือโฉมนกแก้วเพิ่งออกเราก็เลยขี่ท่อออกตูดไงมันก็เป็นรถยังไม่ตกรุ่นเยอะ
อืม อ่า ครับ
นึกออกไหมมันก็ตกประมาณสองเจนน่ะเพราะท่อออกตูดแล้วก็มาเป็นนกแก้วเลย
ใช่ ใช่เจนเดียว
อ่าเจนเดียวก็เลยแบบอ่าขี่ไปปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บขี่ถนน เต็มที่ละ แล้วก็รู้สึกว่า ตอนนั้นนิกกี้เฮเดนไม่กำลังมา
พิกกี้เอเทน
มีความอ่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนเก่งแม่งก็หล่อได้นี่ว่ะ เออนิกกี้เฮเดนเคยไอดอลแล้วยุคนั้นเนี่ยผมมีเพื่อนสนิทคือเอ็มเดอะสตาร์
เอ็มเดอะส
ที่ตอนนี้เป็น
นี่เพื่อนเอ็มเดอะสตาร์นะครับ
อ่าที่เป็นที่เป็นนัก drift ใช่ไหมครับตอนนั้นเอ็มมาขี่
ครับ
circuit มาแข่งรถ circuit รถยนต์
ครับ
แล้วเราก็ไปด้วยกันตลอดเหน็บกันไปด้วยกันตลอดแล้วก็มีโอกาสได้ไปสนิทกับพี่ๆในปตท ไม่ว่าจะเป็นพี่มิก
อืม
เอ่อพี่กี้พี่กี้ศักนานา
พี่กีกิ อ่าพี่ซีศักนานา
อ่าเอ็มมีดีเจเด
ดีเจเดที่หัวฟูฟูครับ
อะไรมีเดโฮฟู อ่าแล้วก็ยุคนั้นเนี่ยปตทเนี่ยทำทีมมอเตอร์ไซค์ เป็นทีมมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของตัวเองซึ่งมีพี่เอกชมนันท์ พี่เอกชมนันท์เป็นผู้ประกาศข่าวเป็นดาราด้วยถ้าหลายคนทุกวันนี้ก็ยังอ่านข่าวอยู่นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เคยถามแกแล้วตอนนั้นเนี่ย
อืม
แกบอกว่า ลองขี่สนามดู feeling มันมันมัน มันต่างกันเยอะ เราก็แบบอ่ะได้ไอดอลแม่งสองคนละ คือไฮเดนแม่งหล่อด้วยเป็นแชมป์โลกด้วย แล้วพี่เอกชำนาญแม่งเป็นผู้ประกาศเหมือนเราด้วย แม่งเล่นละครเหมือนเราด้วย
ใช่
แต่แม่งแค่หล่อกูแค่นั้นเอง อะไรเงี้ยเนอะวะเออก็ลองลองครับ เพราะว่าจริง ๆ อยู่กับวงการรถยนต์เนาะเพราะเพื่อนๆรถยนต์แต่รถยนต์มันใช้ทุนเยอะ
อืม
ใช้ทุนเยอะจริง
โอ้มอไซค์ก็ไม่หนีนะครับพี่ยางคู่ละหมื่นกว่าบาทตลอด
ๆรถยนต์เยอะรถยนต์เยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้น
รถยนต์เยอะกว่าเหรอ
เสร็จปุ๊บก็เลยอ่ะลองดู ก็มีมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
ครับ
ก็ไปหาซื้อชุดสี
อ่าสายแฟริ่ง
fairing มาเปลี่ยน เคยมีคนถามว่าแข่งรถอยากเป็นนักแข่งรถครับทำไงดี ผมเคยเจอ พี่ออปิตบุตร ตอนนี้แข่งรถอยู่
อ่าครับผม
พี่ออพูดกับน้องคนหนึ่งบอกว่า ตังมีปะน้องเขามองหน้ามองมาว่าแม่งกวนตีนเหรอวะอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้ว
มันสำคัญมาก
มันถูกจริง มันถูกมากเรื่องของตังค์เนี่ยคือหนึ่งถามว่าทำไม เอาง่ายนะครับ คุณมีรถจริง อ่ะหนึ่งเลย ยาง
ยาง
ยางตีไปหมื่นห้า
อ่าหมื่นสี่หมื่นห้า
อ่ะขำๆเลยขำๆเลยหมื่นห้า
ครับ
ถูกไหม fairing
โอ
เจ็ด้พันเจ็ดพันถูกๆสุดธรรมดาเอา
เจ็ดพันนี่คือธรรมดาเลย
fairing มือสองเอาเจ็ดพันก็กลายเป็นหมื่นสองหมื่นสองหมื่นกว่าบาทละสองหมื่นสองเสื้อ
ครับ อ่าเลสซิ่งสูท
เสื้อก็ racing suit ถูกๆก็หมื่นห้า
อืมใช่ถูกถูกหมื่นห้า
ก็ก็ตีไปสามเป็นสามหมื่นก็ไม่ต้องบวกเลขอะแม่งจะสี่หมื่นอยู่แล้วอะหมวกกันน็อก
อ่าครับผม อ่าสองหมื่น
ถุงมือรองเท้า รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยอันนี้คือยังไม่ทันได้ลงสนามเลยมึงโดนประมาณห้าหมื่นกว่ากับหกหมื่นถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วถามว่าแล้วคุณไปถึงปุ๊บคุณไม่เคยขี่สนามมาก่อน คุณก็ต้องเรียน ไม่งั้นคุณจะท่าทางคุณก็ไม่ได้
ใช่
คุณไม่รู้จะเดินคันเร่งยังไง จะใช้เกียร์ไง อ่าเรียนค่าเรียนเองปุ๊บค่าเช่าสนามล่ะ
อืม
ลงอีเวนต์แข่งอ่ะ ค่าเช่า pit อ่ะ
โอ้โห
เบ็ดเสร็จ
เงินทั้งนั้นนะครับ
เงินนั้นเลย เข้าตัวเองสนามแรกประมาณสี่หมื่นโหนี่ใจ นี่กูตามหาความฝัน <laughs> ขนาดนี้เลยวะเลยเหรอวะแล้วโชคดีโชคดีของตัวเองอีก
ครับ
ก็ได้ไปเจอกับพี่ท่านหนึ่ง เป็นเจ้าของทีมชื่อพี่จอมจอมภพสัสดี
ครับ
แกทำทีมรถแข่งชื่อ ปั่นป่วนทีม by จอมบงการ
ปั่นป่วนทีม จอมบงการคืออะไรครับพี่ผมได้ยินชื่อนี้ตั้งแต่ผมเรียนมหาลัยครับ
พี่จอมอ่ะ พี่จอมอ่ะคือแกชื่อแกจอมภพสัสดี
ครับ
จอมบงการคือก็คือเป็นเป็นหัวหน้า
อ๋อก็เลยตั้งชื่อทีมไว้
เป็นคน control อ่าตั้งจอมบงการ
อืม
ก็ขี่กับพี่จอมได้ประมาณปีหนึ่งปีปีสองปีสองปีสองปี ครึ่งปีแรกกับอีกหนึ่งปีเต็ม
ครับ
เสร็จปุ๊บก็มีโอกาสมาร่วมทำร้านกับพี่ออปิตบุตรเป็นร้านมอเตอร์ไซค์ก็เลยมาอยู่ทีมของของชื่อร้านคือ
ครับ
ซี เค Superbike
อืม
แล้วผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าทุกคนอย่าทิ้งความฝันตัวเอง ที่เราคุยนานไม่เป็นไรป่าวะ
พี่ครับ
อ่ะโอเค อันนี้หนึ่งบอกว่าเรื่องของการอย่าทิ้งความฝัน ผมเชื่อเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูด ลองไปหาดูนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า law of attraction ถ้าเป็นภาษาไทยของเราเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูด อยากได้อะไร ชอบอะไร มองสิ่งนั้นและคิดว่าเราเป็นเจ้าของเราได้ทำมันแล้วแล้วผมอะขับรถผ่าน Pitting Note แล้วผมก็รู้สึกว่าทีมนี้แม่งเจ๋งว่ะเสื้อทุกคนใส่เหมือนกันชุดแข่งทุกคนใส่เหมือนกันสีรถแม่งก็เหมือนกัน แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรถเราสีเหมือนกันแต่เสื้อเราแม่งกระโดดไปกระโดดมาหนอมาสักวันหนึ่งกูต้องอยู่ทีมนี้ให้ได้ คิดคิดอย่างนี้แล้วก็วาดภาพเลยว่ากูใส่ชุดนี้นี่คือแบบนี้อย่างนี้จริงๆนะแบบนี้เลยแล้วก็ทุกครั้งที่ไปสนามก็จะเนี่ยกูต้องอยู่ทีมนี้ให้ได้ต้องอยู่ทีมนี้ให้ได้กูต้องมีโอกาสได้เป็นแบบนี้นึกออกปะจนมีโอกาสได้เจอโน้ต งานปตทเพราะนั้นติ๊งโน้ตมาเป็นนักแข่งของปตท
ติงโน้ตถ้าใครนึกไม่ออกก็คือที่เคยเดินแบบนะครับที่เป็นอ่าเป็นแฟนเก่าพี่บุ๋มใช่ไหมอ่า
อ่า ตอนนี้โอ้ถ้าพูดอย่างนั้นมันมันยากไปต้องบอกว่าเป็นแชมป์ประเทศไทย
อ่า
ในการแข่งขันซูเปอร์ไบค์ดีกว่าโน้ตเนี่ยเป็นแชมป์ประเทศไทยการแข่งขันซูเปอร์ไบค์เนี่ย ให้คาวาสามปีติดละ
ทำลายสเอ่อทำลายสถิติสนามบ่อยมากถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพี่ติงโน้ต
ใช่ใช่ใช่ธิติพงศ์วโรกรเสร็จปุ๊บก็คุยกับโน้ตโน้ตบอกเฮ้ยพี่แข่งรถเหรออะไรเงี้ยบอกโอ้ยห่างไกลโน้ตเยอะอะไรเงี้ยเราก็รู้นะว่าเราแบบเราชอบไปเฉยแต่เขาคืออาชีพเขาบอกว่าพี่
ครับ
ไม่อยู่กับผมอยู่ด้วยกัน เราบอกเฮ้ยพูดจริงพูดเล่นเนี่ยอ๋อพูดจริงดิพี่อะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เลยแบบ ตื่นตื่นเต้นแล้วตกใจตกใจหน่อยแล้วก็
ครับ
ตอนแรกเราก็ไม่รู้
ตอบรับเลยไหมพี่
เราเราก็เราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เราบอกพี่พี่ขี่เก่งโอ้ยผมไม่อย่างนั้นพี่เราก็คิดว่าเขาพูดเล่นเพราะมันคือการสนทนากันในวงอาหาร
ครับ ครับ
สนทนาในวงอาหารแล้วโน้ตก็ต้องบินไปสเปนเพื่อไปแข่งรถตอนนั้นโน้ตอยู่โมโตทูอยู่ประมาณปีสองพันสิบสอง
อ๋อ
สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสองประมาณนั้น
ครับ
แล้ว อยู่ดีก็มีปลายสายโทรมาบอกว่า ผู้เอ่อผู้หมวดตอนนั้นเป็นผู้หมวดอยู่นะผู้หมวด
ครับ
จะแข่งรถเหรออะไรอย่างงี้ ครับ นี่ปานกนะพ่อของติ๊งโน้ต
อืม
ติ๊งโน้ตฝากดูแลลูกพี่ไว้เนี่ยเอายังไงจะแข่งรถยังไงเดี๋ยวมาเจอป้าวันมอบรางวัลนะกูฮะ ไปคุยสรุปสุดท้ายคือแกบอกว่าโอเคโน้ตอะ อยากให้พี่มาอยู่ด้วยกันแล้วก็ อ่ามีคือคือผมชอบการทำทีมแบบนี้นะ คือมีอะไรคุยกันก่อนเช่นป้าบอกว่าถ้า
ครับ
หมวดใช้น้ำมันเครื่องผม ผมมีให้ฟรีเลยยี่ห้อนี้นี่นี่ใช้เลยแต่ถ้าหมวดจะเอายี่ห้ออื่นผมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าหมวดจะใช้ยางมือหนึ่งอ่ะ ผมลดได้ เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยลดลดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอายางกลับไปเลย แต่ถ้าจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ผมขอยางเก็บไว้ แต่ ถ้าจะเอาฟรีเป็นยางมือสองติ๊งโน้ตไหวไหม รถพวกเขาขี่กัน ยางออกอาการความเร็วของเราเนี่ยยังเหลือเราใช้เอาผมมาใช้ยางแข่งโน้ตอ่ะ ผมยังวิ่งได้อีกประมาณเกือบสามสิบรอบอ่ะ
โอ้โห
ด้วยเวลาของเขากับเวลาของเรามันต่างกัน
อ่าครับ
นึกออกไหมนะเพราะนั้น
การเบรกอะไรด้วย
ผม ประหยัดเงินไปเท่าไหร่แล้วหมื่นห้าแล้วนะ
ใช่
ค่าสมัครแกออกนะ ค่าน้ำมันเครื่องแกออกนะ
โอ้ โอ้โหลดไปเยอะแล้วนะครับพี่
เยอะเกือบเกือบสองสามหมื่นอ่ะค่าพิษก็ไม่ต้องเช่า
อืม
เราได้ทำตามฝันของตัวเองเต็มที่พี่เอกชมนันท์เคยบอกพี่ว่าถ้าจะแข่งรถ อย่าใช้เงินตัวเองแข่ง
อืม ค่าพิษก็ไม่ต้องออกแล้วตอนนี้
อ่า ค่าสมัคร
ค่าสมัครไม่ต้อง
ค่ายาง
ค่ายางก็ไม่ต้อง
มีหน้าที่ของเราคือเราทำตามฝันโดยการแบกรถเราไปเอง
อืม
ถูกไหมทุกคนจะเห็นผมเอารถใส่กระบะไปเอารถใส่รถตู้ไปคือไปเอง ผมจะบอกว่า ผมทุกครั้งที่ผมทำอ่ะผมจะมี ไอดอลตลอด อย่างที่การเอารถใส่รถตู้อะไรเงี้ยเราไปดูโฆษณาครับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน เบนสปี เบนสปีเป็นนักแข่ง World Superbike ของ Yamaha แล้วตอนนั้นเบนสปีเนี่ยเขามาทำวิดีโอ present เปิดตัว Yamaha อาร์ วัน ตัวใหม่
ครับ
ซึ่งเป็นหน้าเอเลี่ยน
อ่าหน้าเอเลี่ยนชมเอเลี่ยน
อ่าแล้ว และเขาใช้รถเอ่อ เอ่อ รถเหมือนรถตู้อะรถตู้คันใหญ่ๆ
ครับ
ก็ขนมอเตอร์ไซค์เอาโต๊ะปิกนิกเอา เออคือทุกอย่างชุดแข่งแขวนรถแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยโห เฮ้ยมันก็ทำได้เนี่ยมันเหมือนเราไปเที่ยว
ใช่ครับ
นึกออกปะ feel นั้น
ผมเคยเห็นพี่นัท moment นี้ด้วย เอช วัน ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมครับ
อ่า
<laughs> โต๊ะปิกนิกเก้าอี้ไปสนามแข่งเนี่ยพี่นัทขนไปเรียบเลย
ขนไปหมดขนไปหมดแล้วก็มีรถแข่งเสียบอยู่ข้างหลัง
ใช่
เออรถแข่งไม่ได้เอาไว้ในรถนะ
เป็นเอ่อเหมือน trailer ข้างหลังครับไม่ได้ลากนะแต่ว่าขับห้อยไว้ข้างหลังใช่
ห้อยห้อยเหมือนจักรยานเออห้อยเหมือนจักรยาน
ผมจำได้
ห้อยจักรยานแล้วก็แบบทุกคนเฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์นะเว้ยสองร้อยสองร้อยกิโลนี่ห้อยเป็นจักรยานเหรออะไรเงี้ยก็โชคดีคือเราก็ไปทำขายึดแล้วก็ทำไฟบอกให้รู้ว่าเออเนี่ยมันมีรถจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือเราก็เราเราเอาเรื่องความปลอดภัยมาด้วยเพราะงั้นแหละ
อ่าครับผม
ก็ ก็ใช้ชีวิตแบบนี้จนจน มีโอกาสได้ บรรยาย
อืม
เริ่มถ้าคนคนไม่เคยรู้ก็ไม่รู้นะผมพากย์ MotoGP ยุคแรกๆของของบ้านเราที่เป็นถ่ายทอดสด
พี่นัทภาคเคยภาค MotoGP เหรอพี่
ผมพากย์ MotoGP กับพี่เก๋าที่เป็นเจ้าของเพจเอ่อ Motorsport Live
อ่าครับผม
เมื่อก่อน MotoGP เนี่ยอยู่ช่อง Fox Sport ทุกวันนี้ก็อยู่
อ่าฟ็อกสปอร์ตใช่
Fox Sport แหละแต่คนที่ถือลิขสิทธิ์ใหญ่ตอนนั้นน่ะคือ ซี ที เอช
อืมครับ
แล้วตอนหลังก็มาเป็น True ใช่ไหมอ่าก็อย่างเงี้ยก็ผมพากย์ตั้งแต่สมัย
ใช่ครับ
ซี ที เอช
อืม
ซึ่งตอนนั้น ซี ที เอช อ่ะให้ความสำคัญกับ Motorsport แต่บ้านเราอ่ะรถ Big Bike มันยังไม่บูมขนาดนี้ พากย์ทั้ง World Superbike World Superbike ด้วย
โอ้ซูเปอร์ไบค์ด้วย
อ่า World Superbike ด้วยอ่า MotoGP ด้วย แล้วก็ เอ เอ็ม เอ Supercross ก็คือมอเตอร์ไซค์วิบาก
ครับ
ชิงแชมป์อเมริกา สมัยนั้นเนี่ย ยุคนี้ถ้าเราขี่วิบากเราจะคนหนึ่งชื่อไลอันวิโลโปโตวิโลโปโตเป็นแชมป์โลกของเอ่อของ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี แต่ก่อนที่วิโลโปโตจะดังเนี่ยเขาดังมาจาก เอ เอ็ม เอ Supercross คือการแข่งขันมอเตอร์คอร์สซึ่งการแข่งขันมอเตอร์คอร์สของอเมริกา
ครับ
เป็นโคตรอลังการ รู้ว่าอลังการไง
ยังไงพี่
มันเอาสนามอเมริกันฟุตบอลอ่ะ
อ่า
อ่าเนรมิต เอาเหมือนอะไรมาปูปุ๊บแล้วก็ทำเป็นสนามวิบาก
ที่ผมเห็นฮอใหญ่ๆอ่ะ
เออมันไม่ใช่ฮอ มันคือสนามอเมริกันฟุตบอล
ครับอ๋อ
แม่งปิดสนามอเมริกันฟุตบอล แล้วก็ทำเป็นแท็กวิบากเลย
ทำ track เลย โอ้โห
เออแล้วมันขี่
แล้วคนเขาดูเยอะด้วยนะพี่
เออเป็นแสนเป็นแสนคนเต็มอ่ะ
ใช่
คือคืออะไรก็ตามที่เป็นอเมริกันเกมอ่ะขายดีหมด
ช่อง
เออ
ชาตินิยม
ชาตินิยมชาตินิยมเขารักเขารักประเทศเขามากนี่คือข้อดีของ
ใช่
ของของประเทศเขา ก็นั่นแหละพอปุ๊บทุกคนก็เห็นโปรไฟล์เราก็ได้ทำตอนนั้นทำช่อง
ครับ
Speed Channel
อ่าอยู่ Speed Channel ด้วย
ก็ได้ เจอพวกพี่เอกพี่เอกพี่จอนอะไรพวกนี้ก็ทำรายการด้วยกันถามตอบเรื่องรถ จนกระทั่งก็ ขยับมาเรื่อยๆจนได้มาบรรยายในระดับ ชิงแชมป์ประเทศไทย แล้วสำคัญคือมีโอกาสใช้ว่ามีโอกาสซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆได้ขึ้นเวทีเป็นพิธีกรของ World Superbike จากบ้านเราสามปีพี่ขึ้นเวทีสองปีนะ
ใช่ครับสามปี สองปีแรก
สองปีหลัง
อ๋อสองปีหลังโอ้สองปีหลังนี่คือคัดคัดมาแล้วคัดมาแล้ว
ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วคือคนอื่นโอ้โหนั่งหน้านิกกี้ให้ได้คือเราเป็นคนแปลภาษาไทย
ครับ
ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยอ่ะ
อ่าครับผม
แล้วเวลาเวลาฝรั่งก็จะมีคนหนึ่งฝรั่งถามเนี่ย เขาจะถามภาษาอังกฤษแล้วเราก็จะแปลให้ให้คนที่แบบมานั่งสัมภาษณ์เนี่ยฟัง โหโคตรโชคดีมากเลยที่แบบได้มายืนในจุดที่ สูงสุดของการเป็นเป็นพิธีกรเพราะเรา ทำระดับโลกด้วยเออระดับโลกนะไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่า
ระดับโลกใช่พี่ อันนี้ยังแค่ในประเทศนะ
ใช่แต่มันคือระดับโลก
ใช่
แล้วก็ มีโอกาสก็คือโชคดีจนจน โตในทุกหน้าที่การงานที่เราทำดีกว่า
แสดงว่าพี่นัทเป็นคนที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษ work work hard อ่า play hard ใช่
Play hard Play โคตร hard เลย
play hard มาก
work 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 ก็ work hard
แข่งในสนามอ่าสนามเอ่อ circuit ทั่วไปก็แข่งแล้ว
ทั่วไปอ่า
enduro แข่งไหมพี่
อ่า enduro ยังไม่ได้แข่งแต่แข่งอ่าเป็น motard
motard
อ่าก็คือเอา
supermotard supermoto ใช่ไหมเขาเรียก
supermotard supermoto แล้วก็ ตอนเนี้ย พยายามขยับคือหาหาความสุขของตัวเองคือพี่คิดอย่างหนึ่งว่า เที่ยวตอนอายุห้าสิบ กับเที่ยวตอนอายุสามสิบไม่เหมือนกัน
อ่า ใช่
เข้าใจไหมเที่ยวตอนที่เราถึงตอนนั้นเราจะมีเงินเที่ยวแต่ว่าความสุขของเรามันอาจจะ มันใช้มันมันเที่ยวต่างกันว่ะเออ
สุขภาพสักเอ้ยสุขภาพเราตอนนั้นด้วยพี่
เออจริงๆมันมันมันต่างกันด้วยพี่นั้นบอกว่ามีเวลาทำอะไรมีโอกาสทำอะไร ทำให้เต็มที่เพราะเราไม่รู้เราจะมีโอกาสได้กลับมาทำอีกหรือเปล่า
อืม ถ้าพูดถึงเรื่องกายขอวกกลับมาเรื่องนี้นิดนึงครับพี่ ตอนนี้พี่นัทเรียนจบพี่นัทก็เครื่องหมายบนบนเสื้อเดี๋ยวดูเครื่องหมายบนเสื้อนี่คือ
อ่า
ตั้งแต่ตอนเรียนเลยป่ะครับพี่
ก็มันเป็นหลักสูตรที่อ่านักเรียนจะต้องเรียนอยู่แล้ว
ก็คือนักเรียนนายร้อย
ก็คืออ่าใช่ครับก็คือถ้าได้เข้าโรงเรียนประจำเนี่ยมันก็ต้องใช้ต้องมีหลักสูตร
อ๋อ
นี้อยู่แล้วนะครับ
ก็คือจะต้องเรียนอยู่แล้ว